นี่คือช่วงของ <laughs> นี่คือรายการหมู่บ้านของหนูนะคะ ก็ บายครัวตัวกลมนะคะ วันนี้จะมาพูดถึงช่วง <laughs> วันนี้คือช่วงใครๆก็รู้จักนะคะ ก็ เดี๋ยวไปยังไงไปดูกันเลยค่ะ แล้วก็นะ นี่คือที่จัดงานปีใหม่นะคะ นี่นะคะตรงนี้ก็จะเป็นที่จัดงานปีใหม่ก็คือหน้าบ้านของหนูเองนะคะ ก็ทุกคนในหมู่บ้านก็จะมาร่วมงานนะคะ ทุกวันที่1นะคะ เดือนมกราก็จะมีพระมาสวดทำบุญใส่บาตรอาหารแห้งนะคะ แล้วก็ ตรงนี้ ที่จัดงานตรงนี้ถึงตรงนู้นเลยนะคะ ก็ ใหญ่เหมือนกันนะ แล้วมันจะมีเลี้ยงโต๊ะ มีคลิปด้วย ฮะ มีคลิปด้วย แล้วก็ มีคลิปด้วยนะคะ มีคลิปแนะนำนะ อย่าไปดูช่อง ในช่อง GAMER Channel เลยนะคะ หรือว่าช่องนี้นี่เองนะคะ ถ้ายังไงก็ขอ ฝาก ด้วยนะคะ
บ้านของหนูเพื่อนหนูก็มางานนี้เหมือนกันงานปีใหม่
เพื่อนของหนูก็มาร่วมด้วยค่ะ มีจำนวนหลายคน
ของหนูแค่คนเดียว ขอจบรายการเพียงเท่านี้